A minor music design.
ส่งตรงมาจากประเทศแคนาดานะคะ ผู้ที่เป็นสาวมั่นและเป็นนะคะเน็ตไอดอลค่ะ ขอเชิญหมายเลข2ค่ะ คนนี้นะคะ วิศวกรนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิส่งเข้าประกวดค่ะนะคะ หมายเลข2ครูแอลค่ะ หมายเลข3ค่ะ โรงพยาบาลศิริราชส่งเข้าประกวดค่ะ คนนี้นะคะ ความสูงไม่ผ่านแต่ใจเกินร้อยค่ะ
ออนไลน์ออกมา
ยายเราตกบันไดหมายเลข4นะคะ โรงเรียนอินเตอร์เนชั่นแนลส่งเข้าประกวด คนนี้นะคะคุณแม่ให้แต่ใจรักค่ะ
รายได้งดงามคุณจะเป็นใครก็ตาม
ยายระวังยายระวัง
ได้ดีเหมือนกัน ทุกวัยทำได้
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เข่าข้อโอเคใช่ไหมคะ แม่บ้านขอฟังค่ะ หมายเลข5ค่ะนะคะ กรมป่าไม้แห่งประเทศไทยส่งเข้าประกวดค่ะ ท่านผู้หญิงชื่ออะไรนะคะ พัดอะไรนะพัด ท่านผู้หญิงมาดามกุ๊กไก่ค่ะ สวยมากทุกคนดูหรือเหมือนท่านผู้หญิงมากอ่ะโอ้โหท่านคะท่าน ได้ลงท่านได้ลงเลือกตั้งในรอบนี้ท่านคิดว่าท่านมาไหมคะ มาแน่นอน มากี่ร้อยล้านคะท่าน มาหลายร้อยล้านค่ะ โอ้เป็นพันล้านโอ้ยอ่ะต่อไปนะคะ อันนี้ส่งเข้าประกวดคู่ค่ะB1 B2 ค่ะ B1 B2 ค่ะ โอ้โห เป็นคู่ที่แบบว่าสง่างามมากๆนะคะ นี่ไปดูค่ะนะคะ โอ้โห
เท่านั้นคุณรวยแน่นอน มาเธอมาเป็นซุปตาแห่งโลกออนไลน์ มาเธอมาสร้างตัวตนด้วยการค้าขายทำให้ทุกที่เวลาเปลี่ยนชีวิตได้ มาเธอมาขายออนไลน์มารวยด้วยกัน คนที่มีดาวบนใบหน้า ให้คุณทักมาเราช่วยได้ ถ้าหากว่ามีใครสนใจปรึกษากันได้ยินดีช่วย ให้โอกาสทุกคนเหมือนกัน ของดีคุณนั้นเราช่วยขาย เป็นแหล่งเพิ่มพูนเสริมรายได้ ให้ไวให้ไวได้ทุกคน